ประเทศสิงคโปร์ถือว่าเป็นหนึ่งในประเทศที่มั่งคั่งที่สุดในโลกนะคะ แล้วทำไมคนสิงคโปร์นะคะถึงเลือกประเทศไทยแล้วก็อยากมาใช้ชีวิตในประเทศไทยนะคะ ประเทศที่สิงคโปร์นะคะถือว่าเป็นประเทศที่หนึ่งในประเทศนะคะที่มั่งคั่งที่สุดในโลก แต่ว่าชาวสิงคโปร์หลายๆคนนะคะเลือกที่จะมาใช้ชีวิตหลังเกษียณในประเทศไทย ประเทศไทยมีดีอะไรทำไมสาวสิงคโปร์ถึงอยากจะมาใช้ชีวิตหลังเกษียณในประเทศไทย แล้วก็มีข้อมูลนะคะจากเว็บไซต์นะคะว่าประเทศไทยนะคะเป็นประเทศที่ดีที่สุดในโลกสำหรับเกษียณนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าประเทศไทยมีดียังไงสบายดี สวัสดีค่ะทุกคนพบกับช่องสายอูสาวลาวนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะอูจะพาทุกคนนะคะไปดูนะคะว่าประเทศไทยมีดียังไงนะคะทำไมชาวสิงคโปร์หรือว่าหลายๆคนทั่วโลกนะคะถึงคิดว่าประเทศไทยเป็นประเทศที่ดีแล้วก็เหมาะสมที่สุดสำหรับการเกษียณนะคะทุกคนก็ก่อนที่จะไปดูนะคะก็ต้องขออนุญาตเจ้าของคลิปนะคะที่เอาคลิปนี้มาทำคลิป reaction นะคะสำหรับใครที่อยากจะดูคลิปแบบเต็มๆก็สามารถเข้าไปดูในช่องนี้ได้เลยนะคะทุกคนค่ะก็อูก็หายหน้าหายตาเป็นรายวันคือมามาหายหายคืออูไม่รู้แบบจะทำคลิปเกี่ยวกับอะไรนะคะแล้วก็ทุกคนอูก็อยากขอฝากช่องใหม่ของอูด้วยนะคะเป็นช่องนี้นะคะทุกคนชื่ออ่าชื่อว่าสาสาวลาวเว้าไทยนะคะทุกคน <laughs> คือไม่ได้ทำคลิปมาหลายวันก็พูดติดๆขัดๆก็ฝากทุกคนนะคะที่จะไปติดตามช่องของอูด้วยนะคะคือเป็นช่องใหม่ที่อูก็ตั้งมาแบบหลายเดือนแล้วแหละแต่ว่าอูก็ไม่ค่อยได้ทำคลิปลงนะคะแต่ว่าคืออูอะจำเป็นที่จะที่จะต้องใช้ช่องนั้นนะคะเพื่อขอ AdSense จาก YouTube นะคะเพราะฉะนั้นนะคะก็ขอทุกคนนะคะที่จะไปดูคลิปไปติดตามนะคะในช่องนี้ของอูด้วยนะคะเพื่อเป็นการ support อูด้วยนะคะทุกคนโอเคค่ะทุกคนงั้นเราไปดูกันนะคะว่าเหตุผลอะไรนะคะที่ทำให้ประเทศไทยเป็นประเทศที่เหมาะสมสำหรับการเกษียณนะคะทุกคนเดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
หากเราพูดถึงประเทศที่มีคุณภาพชีวิตสูงอย่างสิงคโปร์ หลาย ๆ ท่านอาจจะคิดว่าชาวสิงคโปร์ไม่จำเป็นต้องย้ายไปอยู่ที่ไหนอีกแล้ว แต่ว่าในความเป็นจริงแล้วกลับตรงกันข้าม ทั้งนี้นะครับในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา การย้ายออกของชาวสิงคโปร์เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะในกลุ่มวัยทำงานระดับกลางถึงวัยเกษียณตอนต้น โดยข้อมูลจากกระทรวงแรงงานและสถิติของสิงคโปร์ได้มีการระบุนะครับว่า ประชากรชาวสิงคโปร์ที่อาศัยอยู่ในต่างประเทศนั้น มีจำนวนกว่า สามแสน คน
โอ้โห
ซึ่งนับเป็นตัวเลขที่สูงที่สุดในประวัติศาสตร์ และรวมถึงยังมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นในทุกๆปี
เยอะมาก
โดยสาเหตุสำคัญนะครับ มาจากค่าครองชีพภายในประเทศที่พุ่งสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง ไม่ว่าจะเป็นราคาบ้าน ค่าอาหาร หรือว่าค่ารักษาพยาบาลก็ตาม ซึ่งนี่ทำให้แม้แต่ชนชั้นกลางก็เริ่มรู้สึกว่าความมั่นคงทางการเงินนั้นไม่เท่ากับคุณภาพชีวิตที่ดี ทั้งนี้นะครับมีรายงานจาก
อืม
Channel News Asia ได้มีการบ่งชี้นะครับว่าคนรุ่นใหม่ของสิงคโปร์จำนวนมากมองหาชีวิตที่ช้าลง มีความหมายและมีสมดุลมากขึ้น หลายๆ คนย้ายไปทำงานหรือว่าตั้งถิ่นฐานในประเทศเพื่อนบ้าน ไม่ว่าจะเป็นประเทศไทยหรือว่ามาเลเซีย เพราะนอกจากค่าครองชีพจะต่ำกว่ามากแล้ว ยังสามารถเข้าถึงสิ่งอำนวยความสะดวกที่ทันสมัย อินเทอร์เน็ตคุณภาพสูงและรวมถึงระบบสาธารณสุขที่ดี ในต้นทุนเพียงครึ่งเดียวของสิงคโปร์เท่านั้น สำหรับในกลุ่มวัยเกษียณนะครับ แนวโน้มนี้ยิ่งชัดเจนขึ้น โดยจากการรายงานของไวส์สิงคโปร์ในปี สองพันยี่สิบห้า นี้นะครับ ได้มีการพบว่าประเทศไทยกลายเป็นหนึ่งใน พบว่าประเทศไทยกลายเป็นหนึ่งในจุดหมายหลักของชาวสิงคโปร์ที่เลือกใช้ชีวิตหลังเกษียณ เนื่องจากมีทั้งสภาพอากาศอบอุ่น
อืม
วัฒนธรรมที่เป็นมิตร อาหารอร่อยและรวมถึงระบบสาธารณสุขที่เข้าถึงง่าย โดยความรู้สึกอยู่ใกล้บ้านแต่ไม่เครียดเหมือนกับอยู่บ้านนั้น กลายเป็นจุดดึงดูดที่ทำให้หลายคนตัดสินใจย้ายถิ่นฐานอย่างถาวร
อืม
โดยจากบทสัมภาษณ์และบทความของสื่อหลายสำนักนะครับไม่ว่าจะเป็น Medium Vice expat ดอท
โหย้ายอย่างถาวรเลยเหรอ
คอม และรวมถึงรายการของ Forbes ที่ได้มีการจัดอันดับให้ประเทศไทย เป็นประเทศที่ดีที่สุดในโลกสำหรับการเกษียณในปี สองพันยี่สิบห้า ซึ่งทั้งหมดบ่งชี้ไปในทางเดียวกันนะครับว่าประเทศไทยคือประเทศที่ให้ชีวิตที่สมดุลมากกว่าที่ตัวเลขทางเศรษฐกิจจะบอกได้ โดย ซี ดับเบิลยู ฟง ชาวสิงคโปร์ผู้เกษียณและย้ายมาอยู่กรุงเทพนะครับ เขาได้มีการเขียนบทความไว้ในมีเดียมว่า ผมใช้เงินเดือนละแค่ หนึ่งพันห้าร้อย ดอลลาร์สิงคโปร์หรือว่าราว สี่หมื่น บาท แต่ผมรู้สึกว่าผมอยู่สบาย มีห้องเช่าดีๆ กินข้าวนอกบ้านได้ทุกวัน และยังเหลือเงินออมอีกด้วย เขาได้มีการเล่าด้วยนะครับว่าในสิงคโปร์ค่าเช่าห้องเล็กๆก็เกินครึ่งของรายได้ไปแล้ว ในขณะที่ประเทศไทยนั้นทุกอย่างสามารถเข้าถึงได้และสมเหตุสมผล และสิ่งที่เขารู้สึกมากที่สุดก็คือ
อืม
คุณภาพชีวิตที่เรียบง่ายแต่ว่ามีความสุข เขาได้ใช้เวลาในคาเฟ่เงียบๆ เดินตลาดหรือว่าพูดคุยกับคนในท้องถิ่นที่ยิ้มให้เขาเสมอ ซึ่งนี้เองนะครับก็สอดคล้องกับรายงานล่าสุดของ Forbes โดยรายงานของ Forbes ในปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ ได้มีการจัดให้ประเทศไทยเป็นประเทศอันดับหนึ่งของโลกสำหรับผู้ที่ต้องการใช้ชีวิตหลังเกษียณ โดยทาง Forbes นะครับได้มีการให้เหตุผลว่าประเทศไทยนั้นมีค่าครองชีพที่ต่ำกว่าหลายประเทศในเอเชีย การแพทย์มีคุณภาพระดับสากลและรวมถึงค่ารักษาที่ไม่สูง ความปลอดภัยและสภาพอากาศที่เหมาะสม และประเด็นที่สำคัญก็คือคนไทยนั้นใจดีและเป็นมิตรกับชาวต่างชาติ Forbes ยังได้มีการกล่าวด้วยนะครับว่าประเทศไทยนั้นเข้าใจคำว่าการมีความสุขกับชีวิตมากกว่าประเทศใดๆในภูมิภาค
อือ ม
นอกจากนี้นะครับยังมีบทความจาก The Straits Times ของประเทศสิงคโปร์ที่ได้มีการเผยแพร่เมื่อวันที่ สิบแปด พฤษภาคม สองพันยี่สิบห้า โดยบทความได้มีการตั้งคำถามนะครับว่าสิงคโปร์นั้นเป็นประเทศที่เหมาะสมกับการใช้ชีวิตหลังเกษียณหรือไม่ โดยบทความได้มีการบอกนะครับว่าถึงแม้ว่าสิงคโปร์จะมีชื่อเสียงในเรื่องของความปลอดภัย ความสะอาดและระบบสาธารณสุขที่มีมาตรฐานสูง แต่ความจริงกลับพบว่าค่าครองชีพที่พุ่งสูง ราคาที่อยู่อาศัยที่แพงเกินเอื้อม รวมถึงความเข้มงวดของกฎระเบียบ ทำให้คนสิงคโปร์จำนวนมากนั้นเริ่มมองหาทางเลือกใหม่นอกประเทศของตนเอง
อืม
ในบทความนะครับได้มีการกล่าวถึงประเทศที่กำลังเป็นที่นิยมในหมู่ชาวสิงคโปร์ ไม่ว่าจะเป็นมาเลเซีย โปรตุเกส คอสตาริกา และโดยเฉพาะอย่างยิ่งประเทศไทย ซึ่งถูกยกให้เป็นจุดหมายที่สมดุลที่สุด ระหว่างคุณภาพชีวิตกับค่าใช้จ่าย โดยทางบทความได้มีการระบุนะครับว่าหลายๆเมืองของประเทศไทยนั้น ไม่ว่าจะเป็นเชียงใหม่ หัวหินหรือว่าภูเก็ต มีค่าครองชีพต่ำกว่าสิงคโปร์ถึง สี่สิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าที่นั่นยังคงมีสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน ระบบสาธารณสุขที่ดี และสภาพแวดล้อมที่เป็นมิตรกับผู้สูงอายุ นอกจากนี้นะครับ ความเป็นมิตรของผู้คน วัฒนธรรมที่อบอุ่นและรวมถึงอาหารที่หลากหลาย ยังช่วยสร้างความรู้สึกเหมือนกับอยู่ที่บ้าน ให้กับชาวสิงคโปร์ที่ย้ายมาอยู่ในระยะยาว โดยบทความได้มีการสรุปนะครับว่า ถึงแม้สิงคโปร์จะยังเป็นประเทศที่มีคุณภาพชีวิตสูงที่สุดประเทศหนึ่งในโลก แต่สำหรับคนที่ต้องการชีวิตเรียบง่าย สบายใจและไม่ต้องแบกรับภาระทางการเงินอย่างมหาศาล ประเทศไทยกลายมาเป็นคำตอบที่ลงตัวที่สุด และรวมถึงเป็นประเทศเพื่อนบ้านที่สามารถมอบทั้งความสะดวก ความปลอดภัยและรวมถึงความสุขในวัยเกษียณได้อย่างแท้จริง ยังมีมุมมองจากชาวสิงคโปร์นะครับที่พูดถึงประเทศไทยว่าเป็นการเกษียณแบบสบายๆ โดยบทความจากไวซ์สิงคโปร์ได้มีการระบุนะครับว่าแนวโน้มของคนสิงคโปร์ที่มองหาชีวิตหลังเกษียณในต่างประเทศนั้นเพิ่มขึ้นในทุกปี และประเทศไทยคือจุดหมายยอดนิยม เพราะว่าใช้เงินน้อยกว่าแต่ได้คุณภาพชีวิตที่สูงกว่า โดยบทความจากไวซ์ได้มีการระบุนะครับว่าในประเทศไทยทุกอย่างง่ายดายไม่ว่าจะเป็นการเดินทางอาหารเรื่องของสุขภาพและเรื่องของจิตใจ หนึ่งในผู้ให้สัมภาษณ์ได้บอกนะครับว่าพวกเขาเรียกสิ่งนี้ว่าชีวิตแบบสบายๆใช้ชีวิตอย่างไม่เร่งรีบแต่ว่ามีความสุขในทุกวัน ในขณะที่บนเว็บไซต์ expat ดอท คอม นะครับมีชาวสิงคโปร์ที่ทำงานในกรุงเทพหลายคนก็ได้มีการแชร์ข้อความตรงกันนะครับว่าการอยู่ในเมืองไทยนั้นทำให้รู้สึกเหมือนอยู่ที่บ้าน พวกเขาบอกว่าคนไทยกับคนสิงคโปร์มีบางอย่างคล้ายคลึงกัน ไม่ว่าจะเป็นความเคารพ ความสุภาพและการให้เกียรติผู้อื่น ถึงแม้ว่าค่าครองชีพจะต่างกันมากก็ตาม แต่สิ่งที่เหมือนกันก็คือความพยายามที่จะมีชีวิตที่ดีขึ้น หลายๆคนบอกนะครับว่าประเทศไทยคือบ้านหลังที่สองที่ใกล้ที่สุดของพวกเขา เพราะว่าชาวสิงคโปร์นั้นสามารถบินไปกลับหาครอบครัวได้ภายในสองชั่วโมงเท่านั้น
อืม
แต่ในเวลาเดียวกัน ประเทศไทยนั้นทำให้พวกเขารู้สึกว่าหัวใจของพวกเขาได้พัก ซึ่งนั่นก็สอดคล้องกับความคิดเห็นของชาวสิงคโปร์ที่ได้มีการเข้าไปแสดงความคิดเห็นในเว็บไซต์ Reddit นะครับ ซึ่งหลาย ๆ ท่านก็มองว่าประเทศไทยนั้นไม่ใช่แค่ประเทศที่ถูกกว่า แต่คือประเทศที่ให้ชีวิตที่คุณรู้สึกว่าคุณนั้นมีคุณค่า บางท่านถึงกับบอกนะครับว่าประเทศไทยทำให้ผมรู้สึกว่าความสุขจริง ๆ นั้นมันคืออะไร ซึ่งสำหรับข้อมูลที่ได้กล่าวไปข้างต้นแล้วนะครับสำหรับชาวสิงคโปร์ ประเทศไทยไม่ได้เป็นเพียงจุดหมายปลายทางทางด้านการท่องเที่ยวเพียงอย่างเดียว เพราะว่าในขณะที่สิงคโปร์นั้นมีทุกอย่างพร้อมทางวัตถุ แต่ประเทศไทยนั้นมีความอบอุ่นของผู้คน และรวมถึงคุณภาพชีวิตที่ไม่ต้องใช้เงินมาก เพื่อให้พวกเขานั้นรู้สึกว่ามีความสุข และนั่นเองนะครับอาจจะเป็นเหตุผลว่าทำไมฟอบถึงยกให้ไทยเป็นประเทศที่ดีที่สุดในโลกสำหรับการเกษียณในปี สองพันยี่สิบห้า และทำไมชาวสิงคโปร์จำนวนมากถึงพูดเหมือนกันว่า
อืม
ประเทศไทยนั้นคือคำตอบที่ลงตัวสำหรับการใช้ชีวิตหลังเกษียณ สถานที่ที่ทำให้พวกเขานั้นรู้สึกสบายๆและมีความสุขในการใช้ชีวิต
ค่ะที่ผ่านมานี้นะคะก็เป็นเหตุผลนะคะที่ชาวสิงคโปร์นะคะที่เลือกประเทศไทยนะคะให้เป็นประเทศที่ ดีที่สุดนะคะสำหรับการใช้ชีวิตหลังเกษียณนะคะทุกคนด้วยว่าประเทศไทยนะคะอาจจะมี ค่าครองชีพนะคะที่ต่ำกว่าประเทศสิงคโปร์แล้วก็ประเทศไทยนะคะคนไทยนะคะ เป็นมิตรนะคะทำให้เขาเหมือนว่าแบบอยู่ประเทศไทยแล้ว มันเหมือนกับอยู่บ้านของตัวเองนะคะมันสบายใจ ทางหลายๆด้านนะคะทุกคนไม่ว่าจะทางด้านการ ใช้จ่ายอะไรต่างๆค่าครองชีพนะคะทุกคนมันต่ำแล้วก็คุณภาพชีวิตอะทุกคนมันดีถึงว่าค่าครองชีพจะต่ำนะคะแต่ว่าการใช้แบบอุปกรณ์การใช้แบบชีวิตอะทุกคนมันยังเหมือนแบบว่าได้อ่ามันคุ้มค่ากับสิ่งที่เสียไปอะไรอย่างนี้นะคะทุกคนค่ะก็ นั่นค่ะก็เป็นเหตุผลที่ทำให้หลายๆคนนะคะอ่าไม่ว่าจะเป็นประเทศสิงคโปร์และอูก็เชื่อว่ามีแบบอีกหลายๆประเทศนะคะที่อยากจะ มาใช้ชีวิตในประเทศไทยนะคะเพราะว่าประเทศไทยคือเหมือนเป็นประเทศที่แบบเจริญแต่ก็มันมีความเป็นเป็นมิตรนะคะมีความเป็นแบบว่า มันอบอุ่นนะทุกคนนั่นแหละ คือขนาดอูยังไม่ได้ไปนะอูก็แบบรู้สึกว่าประเทศไทยเป็นประเทศที่เอ่อ คือเรียกว่าเป็นประเทศที่เจริญแล้วก็ว่าได้นะคือแบบเจริญมากๆไม่ใช่เจริญนะคือเจริญมากๆแต่ว่าก็ยังมีความเป็นแบบ เอ่อ อะไรอะทุกคนเขาเรียกว่าความเป็นมิตรความเป็นแบบบ้านๆถึงจะเขาจะเจริญแต่ก็ไม่ ก็ก็คือแบบคนไทยก็ยังแบบ รักแล้วก็แบบยังมีความอบอุ่นนะทุกคนเหมือนแบบเออต้อนรับแบบว่า หลายๆประเทศที่เข้ามานะคะทุกคนให้ได้เห็นถึงว่าเฮ้ยประเทศไทยเขาแบบมีดีอะไรอย่างนี้นะคะทุกคนก็เป็นสิ่งที่ทำให้หลายๆคนนะคะอยากไปดำเนินชีวิต อยู่ในประเทศไทยนะคะ ทุกคนก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จบไปแล้วนะคะ ทุกคนอย่าลืมนะคะ ทุกคนฝากทุกคนไปติดตามช่องของอูด้วยนะคะ เป็นช่องใหม่นะคะ อูจะพยายามปั้นช่องนี้ขึ้นมานะคะ เพื่อจะเอาช่องนี้ขอ AdSense จาก YouTube นะคะ ทุกคน ซึ่งโอคิดว่าโอจะใช้เวลาประมาณเดือนหรือ เอ่อเดือนกว่าหรือสองเดือนนี้นะคะ เพื่อให้ผ่านกฎทุกคนค่ะ ถ้าไม่มีทุกคนโอก็จะไม่สามารถทำได้ เพราะฉะนั้นขอทุกคนแบบช่วยโอด้วยนะคะ <laughs> ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย